ต่อฮานอยนะครับเมื่อวานนี้ไม่ได้ลงให้นะครับใครที่ ได้เข้าไปในติดตามติดตามในเพจบ้างเมื่อวานแตกสามตัวนะครับเมื่อวานนี้แตกสามตัวนะครับผม แตกสามตัวตัวตัดเก้าสามแตกกระจายเลยครับเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานนี้ก็ยุ่งๆอยู่ไม่ได้ลงในช่อง YouTube ให้นะครับทุกท่านเนาะ ขออภัยด้วยเนาะ ก็ไปกดติดตามเพจนี้แล้วครับผม ไปกดติดตามเพจนี้ได้เลยนะครับ เมื่อวานนี้แตกสามตัวครับ นะครับผม สามน้อยนะครับ มัดรวนสามน้อยวิ่งรูด ก็เจ็ดกับสอง นะครับเจ็ดกับสองนะครับผม เจ็ดกับสอง เหมือนเดิมนะครับตามสูตรเหมือนเดิมหกศูนย์ เจ็ดสี่ สองศูนย์นะครับตัวเน้นของเรา นะครับผม ตัวเน้นก็จะมี หนึ่งสี่ หกห้า ห้าสี่สายด่วนไปกดติดตามเพจนะครับสายด่วนเข้าไปเอาในห้องวีนะครับ สายด่วนของเรานะตัวเป็นตัวเน้นนะครับสายด่วนนะครับผม เป็นตัวเน้นนะ สายด่วนของเราวันนี้เนาะ กันทุน กันทุนไว้หน่อยนะครับห้าบาทสิบบาทนะครับผม สองแปดหนึ่งแปด สองแปดหนึ่งแปดนะครับผม สองสาม นะครับ กันทุนนะครับสามตัว ใครที่ชอบเลขของผมก็ติดตามได้นะครับในเพจนะไปขอสายด่วนกันนะครับขอเยอะกันเยอะๆนะครับขอสายด่วนนะ ในห้องวีนะครับแอดมินจะคอยวางให้อยู่นะครับผม เจอกันไลฟ์สดอีกทีนะครับ สิบหกนาฬิกาของทุกวันนะฮานอย นะครับก็ตามนี้นะครับมัดรวมสามน้อยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเน้นนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามเพจไปกดติดตามเพจไว้นะครับเจอกันไลฟ์สดทุกวันเนาะ เมื่อวานที่แตกตามตัวนะครับปังๆกันยกทีมนะครับกันยกห้องบีเลยนะครับผม <coughs> แตกสามตัวนะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม อย่าลืมตามสามตัวห้าบาทสิบบาทนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ วันนี้ขอให้ปังๆลาวพัฒนาเดี๋ยวลงให้อีกทีนะครับผม สวัสดีครับ